สวัสดีครับพี่ๆตอนนี้อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนนะครับ
ตอนนี้เนี่ยพวกผมนะ เดินกลับมาจุดเนี้ยเนี่ย3 รอบแล้วนะครับพี่ๆนะ ผมกล่าวว่าจะเดินขึ้นห้างนะครับไม่รู้ว่าจะทันอีกหรือเปล่า นะครับพี่ๆไม่รู้ว่าโดนเถาวัลย์หลงกันหรือเปล่านะบานนะ
ใช่ครับ
เราเดินวนกันตรงนี้นะ3 รอบนะครับพี่ๆนะเรามาตั้งแต่4 โมง 3 โมงนะครับเดินขึ้นมาเนี่ยยังไม่ถึงห้างสักทีนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มานานจำทางก็ไม่ค่อยได้นะครับพี่ๆเดี๋ยวไงเนี่ยพวกผมเนี่ยจะลองหาทางเนี่ยเดินไปที่ห้างกันดูนะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะพี่ๆนะก็ฝากพี่ๆนะเป็นกำลังใจให้เราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะพี่ๆสำหรับ
อืม
การเดินทางตามหาห้างของเรานะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับพี่ๆเดี๋ยวไงพวกผมก็จะพยายามเดินหาให้เจอนะ ถ้าไม่เจอก็ต้องผูกเปนะบานนะ
ใช่
โอ้โหพี่ๆค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยเดินล้ามากๆนะครับเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตเดินทางหาห้างกันก่อนนะครับเพราะว่าไม่ได้มานานน่าจะเดินหลงกันนะครับแต่ผมคิดไว้นะน่าจะอยู่ไม่ห่างจากจุดที่เราหลงนะครับพี่ๆโอเคถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับไปบัส
อุ้ยอะไรกัดวะ ไป
พี่ๆครับตอนนี้เราเดินมาถึงห้างแล้วนะ เนี่ย จำรอยเดินได้หลังห้างน่าจะอยู่ข้างหน้าถ้าจำไม่ผิดนะบานนะ
ใช่
โหกว่าจะมาถึงกว่าจะเดินมาถูกนะครับ เฮ้ยใครวะ
ฮะ ใคร
เฮ้ย เมื่อกี้กูเจอเหมือนมีคนนั่งว่ะบาส
ไม่ใช่ละมั้ง
จริง เฮ้ย ใครครับ คลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้พาน้องเฟิร์สมาด้วยนะหรือว่าลูกผีโพงเนี่ยผมไม่ได้พามานะพี่ โอ้โห ขั้นบันไดหายหมดเลยอ่ะ จะขึ้นยังไงวะเนี่ย
ต้องเหยียบตะปูขึ้นไป
อ่ะมึงส่งทางให้กูก่อน เขารีบขึ้นมาเลยนะ โอ้โห
ขึ้นได้ปะ
มือได้เยอะๆแน่ ต้องค่อยๆขึ้นมาปะ เกือบทุ่มแล้วนะพี่
ได้ปะ
ได้อยู่
โอ้ยไฟฉายตก
ได้ป่ะมึงอะ
ได้
มา
เอานี่ด้วย
นี่น้องบาสอยู่ข้างล่างนะพี่ไม่รู้จะขึ้นมาได้หรือเปล่า งั้นกูขึ้นไปรอข้างบนเลยนะบาส
ได้
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันบนห้างเลยครับพี่ เราขึ้นมาถึงห้างกันแล้วนะครับพี่
ใช่
เดินมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็หิวมากๆนะแล้วพวกผมก็ยังไม่ได้ไปกินข้าวกันเลยนะ
ดูดิกูปีนเมื่อกี้ขาดหมดเลย
ผมกล่าวว่าจะกินขนมที่ซื้อมากันนะพี่ๆก็ดีนะยังตุนอาหารแห้งกันมาบ้างนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมเนี่ยขออนุญาตนะครับรับประทานขนมก่อนนะครับพี่ๆตอนนี้กี่ทุ่มแล้ววะทุ่มหนึ่งได้ยัง
ใช่ ครับผม ไม่รู้อ่ะ
เกือบๆแล้วแหละเพราะว่าเรามาเนี่ย ที่เราเดินกว่าจะมาถึงห้างเนี่ยก็นานแล้วนะ
อืมเราเดินวนหลายรอบเลยนะ
มาสัก ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะที่เรากว่าจะมาถึงห้างเนี่ยมันอยู่จากจุดที่เราวนไอ้
ใช่ครับ
หลงเนี่ยไม่ไกลนะ
อืม
พวกผมก็ไม่รู้ว่าเดินหลงกันได้ไงพี่ๆ
ครับผม
ก็งงอยู่เหมือนกันก็โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตนะครับรับประทานขนมก่อนนะครับพี่ๆ
มา
มึงกินอะไร
มีอะไรบ้างอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้ากินอันนี้ เอาอันนี้ก่อน
ดีนะพี่ๆที่ยัง ซื้อขนมกันมากิน
ใช่ครับ เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ เสียงเนี่ย วังเวงมากนะพี่ทั้งเสียงนกนะ
อืม กูเอาขาขึ้นก่อน
ใครวะ หิวมากๆครับพี่ ไม่อิ่มหรอกพี่แต่ก็พออยู่ท้องอะนะ
อืม
ก็โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตกินขนมเหมือนก่อนครับพี่ๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่ๆเพื่อนรับชมเรื่อยๆครับ เอาผี ก็ตอนนี้เนี่ยเราได้รับประทานอาหารหรือว่าขนมเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับพี่ๆก็ ตอนเรากินอาหารหรือว่า
กินขนม
ขนมเนี่ย มันมีเสียงเดินอยู่ใต้ห้างนะครับพี่ๆ
ใช่
ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะบานนะ
ใช่
ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับพี่ๆก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวฝากพี่ๆนะเป็นกำลังใจให้เราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ก่อนขึ้นมาก็เจอดีเข้าแล้วนะพี่ๆนะเดินหลงกันนะครับเดินวนอยู่แต่ที่นั้นๆอ่ะ
ครับผม ใช่
2-3 รอบนะครับพี่ๆ ก็ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรเหมือนกันนะบานนะ
ใช่
เราเองก็ไม่มั่นใจ นะครับว่ามันเกิดจากอะไร นะครับพี่ๆก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยพวกผมเนี่ยจะคอยอัปเดตสถานการณ์เนี่ยให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวยังไงพวกผมขออนุญาตเนี่ยนั่งพักขากันสักพักหนึ่งครับเดินขึ้นมาเนี่ยล้าพอสมควรนะครับเราจริงๆอ่ะเราเดินทุกรอบทุกรอบไม่เคยหลงพี่ๆแต่ครั้งนี้เนี่ยอยู่ๆหลงนะบานนะ
อืม
ไม่รู้เกิดจากอะไรเหมือนกันนะครับพี่ๆก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็ขึ้นมาถึงนะบานนะ
อืม
โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตนั่งพักกันก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนในยามดึกกันด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา
ใช่
4 ทุ่มแล้วนะครับพี่ๆก็ผมกับน้องบาสนะก็จะเตรียมตัวเข้านอนกันแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีเสียงรบกวนได้ยินแต่เสียงพวก
ใช่
แมลงกลางคืนนะครับพี่ๆ
ใช่ครับ
ก็นะถ้ามีอะไรนะเดี๋ยวเราค่อย อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมนะบาสนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะผัดกันนอนนะเดี๋ยวผมจะเฝ้าน้องบาสก่อนนะครับแล้วให้น้องบาสเนี่ยนอนพักผ่อนก่อนนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องนอนไปก่อนนะครับถ้าผมไม่ไหวแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเรียกน้องบาสขึ้นมา
ใช่
แทนผมนะครับแล้วผมก็จะขอตัวนอนพักนะ ก็จะสลับอย่างนี้ให้ถึงเช้าเลยดีกว่านะบาสนะ
อืม
ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวยังไงผมกับน้องบาสเนี่ยขออนุญาตนะครับ นอนพักกันก่อนนะครับพี่ๆถ้ามีอะไรมารบกวนเนี่ยเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวยังไงพวกผมขออนุญาตเตรียมตัว นอนพักก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเตรียมตัวนั่งเฝ้าน้องบาสก่อนครับพี่ๆเดี๋ยวไงไว้เจอกันครับ มีคนเดินว่ะ
ที่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
โจไทยาย
เฮ้ย เหมือนน้องเฟิร์สเลยว่ะบาส
ใช่ปะ
ว่า เหมือนน้องเฟิร์สจริง
กูมีไฟแช็ก
ว่า เมืองโยนให้น้องแกจุดดิ
เนี่ย ดูก่อนติด
ว่าโยนนะชี้ไม่ชี้แต่คุยยังมาถ่ายกาย
โยทนานะ
เฮ้ย ไม่ใช่เสียงหัวเราะของน้องเฟิร์สนะพี่ เสียงนี้ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่น้องเฟิร์สบัสไม่ต้องลง
มีด
ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ฮะ
เฮ้ย
บาสเมทุยมา
พูดทองโยพูดกี่ทางทองโย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ใครครับ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่คนบัส อย่าลงอย่าลงเด็ดขาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบัดนี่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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเว้ย เฮ้ย เพิ่งแก่ใจเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย พี่ๆไม่ใช่น้องเฟิร์นแน่นอนนะครับผมรับประกัน
เมทุยมา
นะ
มึงถือมีดไว้เลย
ถือไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวเผื่อมึงแย่ใจอ่ะ
กระเพิ่มมึง
ใช่น้องเฟิร์นอย่างแน่นอนบามันดิเดินไปเตยกัน
เดี๋ยว
หายไปแล้ว
หาส่องดีๆนะเว้ย
เออ ตีอะไรแล้ววะ เที่ยงคืนปะ
เออ คู่นี้อยู่ละ อะไรเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย ไอ้บาส
ฮะ อะไร ชะมึงมา
เออ
อันนาเมะขั้วมา
อย่าท้อง อย่าท้องมือข้าเถอะ อย่าท้องเลยโย มือข้า
โอ้หนูไอ้มา
เฮ้ยบาสมันจะขึ้น สมนะมึงขึ้นไม่ได้ ไป ฝันนะ ฝันนะ บุข้องเคยดะเท่านี้ เฮ้ย
เฮ้ย อันนูโอ้ยมา
เออ
มุคุณเนี่ยดังนะอันนูโอ้แหละ
เออ ไอ้บาส แต่กูไทยไกยันนี่เมื่อก็โนัว
มาคุ
อย่ามาบ่ายลูกเกงจี้ชี พี่
เออพูวะ
ที่ไอ้ก็ เมื่อกี้อยู่ๆน้องเฟิร์สมาเรียกแต่จริงๆไม่ใช่
อย่ามีฉี่วะ
นะครับพี่ๆแล้วก็เวลาหายไปหลังต้นไม้เนี่ยแล้วก็อยู่ๆมีผู้หญิงสองคนเนี่ยเดินมานะครับ
หนูโอ้ยแน่
อนูหล่องมือ เรียกจานใส่เคยโอเคขั้ว เดินหายไปทางนู้นอ่ะ พวกผมก็ไอจนต้องแบบต้องอั้น ไอมากพี่ๆผมกับน้องบาสเนี่ยเหมือนจะเป็นหวัด แล้วก็เป็นแบบคล้ายๆยังไงอะ ไออะพวกผมก็ลืมติดยาอมมาด้วยนะครับพี่ๆ
มาคุณ
เดี๋ยวเลยสะ
อันนูนะโอ้ยแน่ โอ้ได้อาทิไหมล่ะแน่
เดี๋ยวเลยสะ
เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่น
เฮ้ย
ชะมึงชะมึงนี่อยู่อันนูโอ้ย
หมาเนี่ยผมฟันจริงนะพี่ๆแล้วก็เมื่อกี้เหมือนพยายามจะขึ้นห้างแต่ขึ้นไม่ได้นะบาสนะเพราะว่า บูเขือข้อง ทีไว้นะครับพี่ๆเด็กขึ้นไม่ได้นะ ก็เจอเมื่อ ข้องทีอย่าใจน้องมาแล้วใจนั่นนี่แหละ เจอพลึก ไอ้บาสมันจะขึ้นอีกแล้ว
ใช่เปล่านี่นี่นี่
รีเบอร์กับใจของไผ่อ่ะต้องถือ
รถเด็กกับเหยื่อก็ห้องไผ่ละมา
เฮ้ยลงไปลงไป
ไปไป เลี้ย
หายไปไหนละ
ลีเมอร์ทีอ่ะ
หายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะบาส
หาดู หาดูดีๆนะเว้ย เมเชแหละ
หายไปทางไหนแล้ววะ
อย่าว่าเมเชแหละ นะ
ฮะ
เมเชแหละ
หายไปแล้ว เฮ้ย ไฟแช็กก็โดนลงไปแล้วพี่ๆผมก็เตรียมไฟแช็กมาลูกเดียวด้วย
นู่นไงไปเช็ค
อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
เจอปะ เจอปะ นั่นนั่นนั่น
ไฟแช็กก็อยู่นั่นด้วยพี่ๆ
ขาวๆนั่นนั่นครับ
ผมก็เตรียมมาลูกเดียว
นั่นอยู่ตรงนี้เลย
ระวังตัวไว้นะเว้ย
ทีโออยาก อายุนะ
ปิดไฟ
มาคุณนะอันนู
ลองปิดไฟดู ไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวลองเทละเทนะมาเชื่อ
เสียงมันเงียบไปเลยนะ ตั้งแต่มันขึ้นไม่ได้นะบาสนะ เมื่อกี้มันพยายามจะขึ้นอยู่นะพี่ ได้ยินเสียงเดิน ได้ยินเสียงเดิน เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บาส
อะไร
กูได้ยินเสียงเดินอีกแล้วว่ะ
ไหนวะ
กูก็ไม่รู้ แต่กูได้ยินเสียงเดินอะ กูยังงงอยู่เลยเมื่อกี้
เม
ว่า น้องเฟิร์สน่ะมันเรียกเราได้ไงทั้งๆที่ น้องเฟิร์สไม่กล้ามาคนเดียวแน่นอนตรงเนี้ย แล้วก็อีกมันไกลด้วย ประเด็นอะ กูรับประกันร้อยทั้งร้อยว่าไม่ใช่น้องเฟิร์สว่ะมึงอะ
ไม่รู้อ่ะ
ว่าไม่ใช่ว่ะเพราะว่าเวลาโยนไปชักให้ปุ๊บแม่งหัวเสียงหัวเราะก็ไม่ใช่น้องแล้วว่ะบัส เสียงหัวเราะแบบแกะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอีกวะเนี่ย ใครอีก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อันนั้นไม่เข้าอ่ะ ลูกนะ
ก็เจอพูเลยอยู่ได้เข้าได้
เนี่ยอยู่อ่ะ
เฮ้ย
เมื่อโดยสายนะภูมิมาเกไซ เมเชีย
ก็เจอปี้แกใจเอา
เม
พึ่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยคุยที่ผ้ามาคุยเนาะ
เฮ้ย
ใส่มาไอเนี่ยคุยยาวเฮ้ย เมทุยมา เนี่ยอยู่
อ่ะเพื่อเบอร์โชว์ปะกู
เมล่ะ เบอร์เขาแหละ
เกเสือเกรู้
เบอร์เขาแหละ
เกใจมันปบเกเพิ่มมัวขี้เสือเกนะ
เพิ่มเบอร์เขาแหละเบอร์
ท้องอยู่
เมยขี้นะ
เอาไงดีวะบาส
ไม่รู้เฮ้ย
เฮ้ย
ต้นไม้สั่นเฮ้ย
เพื่อนกินโซโล่ใส่ขี้ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเสือเมื่อได้
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้บาส
เฮ้ยเบิร์ดจะขึ้น ไอ้เบิร์ด ใส่ทีบุคุณนะ เฮ้ย ที่เออกันแหละ
เมื่อได้
เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดขึ้นแล้วเบิร์ด
ไปไป
เบิร์ดฟันฟันเลย ฟัน เมียทีนั้น <laughs> ลองเธออะ ไกลเลยเนี่ยขี่ลองที
ใจ
เฮ้ยเบิร์ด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 ขึ้นขึ้น ขึ้นไม่ได้ว่ะวะ
ลูเมื่อดูอลูนาเก็บเพื่อง
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงกูบอกแล้วขึ้นไม่ได้ ขี่ผ่าดูเกียร์ซ้ายอ่ะ เฮ้ยไอ้โย
คีปี้ใจเอากี่ตัวเนี่ยนะทีปี้ได้
ไอ้โยขี่มือวะ
เออนี่ดูใคร
เฮ้ย ขี่ผ่าดู เบิร์ด ขึ้นแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยอยู่เลิกกับอันนั้นนะไม่เยอะนะ โพ
ขี้ เฮ้ยมองหน้าพี่
เมล่ะ
เออ
เมล่ะขั้วเลยมือแหละ
อะมึง
อะไรดูอ่ะ
ใจเยอะแล้วก็ ผมต้องพูดเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับพี่ เพราะว่า แบบเราอยู่ในป่าไทยด้วยนะบานะ
น่าอยู่น่าอยู่
เขาอาจจะไม่
เฮ้ยเฮ้ย
เก เนื้อกะเกโพแน่
น่าอยู่มีเส้นอ่ะ ขี่ผ่าดู โอ้ก็แหละ
คีทีปี้โอก็แน่
เกซ้ายอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เมทุยมาอายุนะ
คุยเป็นภาษาไทยเลยเดี๋ยวคนดูฟังไม่รู้เรื่อง
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดนี่นี่นี่
เฮ้ย พี่
เสือตัวใหญ่นะ
มันเป็นเสียงเสือเลยนะ
อายุมี
มองหน้าเลยว่ะบัส
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เนื้อคองคือ
เฮ้ยมันจะผิดรูปแล้วนั่นน่ะ
เนื้อคูเบอร์คือ
มันจะหันคอไปด้านหลังแล้ว
เนื้อคูบ้องคือพวกคุณแน่
ได้คุยเก้คุยเก้นะ โอเคอันรูปะ เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
มันตึกตรงห้างนั่นแหละ
เออ นี่เบิร์ด
คีปี้เนี่ยนะเบยอ่ะอังกฤษสู้ไว้ คีปี้นะเบอร์เมื่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่รู้
เปิดอะไรคลองไผ่วะ
นู่นนู่น เคแต่คุณเนี่ยทูพอปะขวแต่คุณอยู่ใจเยอะปะขว เบื่ออะ
เฮ้ย
เฮ้ยเบื่ออะ
ไอ้โยขี้คุณบอก
ไอ้เยอะจะอ้วบี
เมียไอ้โยน่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เอาป้าน้ำเมอ
บาสคุยภาษาไทย พี่ๆมันต้นไม้สั่นทั้งต้นเลยอ่ะ เมื่อคืนอ่ะอาเก้คือไอ้ชะอ้วมีโซ่มา ไอ้บาสเฮ้ย ฟันด้วย
ฟันเลยเบิร์ดฟัน
ไอ้บาส
นะนะดองสู้นะดองดอง ฟันต้นไม้ขาดเลย
โอ้ มันลงแล้วมันลงแล้ว เบื่ออะ
จะเอาอัวมี
เฮ้ย เฮ้ย
ใจมั้
มันจะขึ้นต้นไม้บาส ไป มึงหาอะไรโยนนี่ ไป
เดี๋ยวลองนะเนเบอร์อย่ามือใคร เนเมื่อเสีย
เหมือเหว เบื่อ
เนเมื่อสู้เสียสู้นะ
ใจลองดิดูเลย ใจลองดู
ลู่ ฮะเนเมื่อสู้เสีย
ใจโมโมขี้เสือเกอรู้ เป็นไงเหรอวะ
นี่เฮ้ย
เฮ้ย
ทุยทุย เอา
เฮ้ย
เนยูเนยูเฮ้ย
เฮ้ย พี่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
รีได้รีได้เด้อได้เฮ้ย บัส ไปแล้ว
เจอเปล่า
เตรียมตัวเตรียมตัวกูว่ามันต้องไปเรียกพวกมาอีกแน่ๆ ปิดไฟหนีเลย กูว่ามันต้องไปเรียก
เดี๋ยวดูเบอร์เลยเออเชื่อช่องสิ
กูว่ามันต้องไปเรียกพวกมาอีกแน่ เบื่อ
ขี้ละดองอยู่นะดูกัน
โดนหายไปเลยอ่ะ
ลู่มา
ทีแรกแม่งวนเวียนแต่อยู่ตรงนั้นพี่ๆเหมือนจะขึ้นห้างแต่ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ลู่ฉันนั่นแหละ ทุยผู้อ่ะ
แล้วก็แม่งอุ้ยขออภัยครับ ผม แล้วก็นะครับพี่ๆน้องเฟิร์สอ่ะผมว่าไม่ใช่อ่ะผมว่าไม่ใช่แต่ผมจะกลับไปพรุ่งนี้ผมจะไปถามที่ครอบครัวว่าใช่หรือเปล่า นะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะในค่ำคืนนี้
นี่ล่ะ
ปิดไฟฉายดีกว่าบัสแล้วเราอยู่เงียบๆกันดีกว่าถ้าเราอยู่ดังเงี้ยกูว่าเป็นจุดเด่นเชื่อกูปิดไฟฉายเลยอยู่เงียบๆดีกว่าพี่ๆ
ใช่
ก็พี่ๆครับตอนนี้นะพวกผม นั่งตั้งสติกันเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับผมกับน้องบาสคิดกันไว้ว่าจะขอตัวเตรียมรับมือดีกว่าเพราะว่าเสียงเนี่ยเงียบไปพักใหญ่
ใช่
นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมาแล้วมั้ง
ใช่ อืม
นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆ FC เนี่ยเป็นกำลังใจให้เราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะถ้ามีอะไรไม่มาพากลนะผมจะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมเรื่อยๆนะครับแต่ยังไงเนี่ยผมก็ต้องพักผ่อนนะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องเดินไกลถ้าไม่มีเสียงอะไรเราก็ต้องนอนพักนะบ้านนะเพราะพรุ่งนี้ก็เดินทางอีกไกลพอสมควรนะครับพี่ๆ
ใช่ ใช่
ก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามสำหรับคลิป สนุกสนุกและหลอนแบบนี้นะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับพี่ๆก็ยังไงพวกผมขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ยจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะเดี๋ยวยังไงพวกผมขออนุญาตลาพี่ๆ FC แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับถ้ามีอะไรไม่มาพากลเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆครับผม
สวัสดีครับ